สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลวงพ่อตอบปัญหานะคะ รายการดีๆที่ไขปัญหาชีวิตด้วยธรรมะ ออกอากาศทุกวันเสาร์ทางสถานีดาวธรรมค่ะ พบกับดิฉันสิปางบุญแต่ง พิธีกรผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยทางรายการได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว มาเป็นผู้วิเคราะห์และไขปัญหาเหมือนเช่นเคยค่ะ ค่ะ ในวันนี้ทางรายการมีแขกรับเชิญสองท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญและผลของการทำบุญนะคะ จะมาเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคำชี้แนะจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างไร เชิญค่ะ
หลวงพ่อเจ้าคะ ลูกอยากจะถามว่า ผู้ที่ยากจนมากๆไม่มีสตังค์จะสร้างบุญบารมี เขาจะมีวิธีอื่นที่จะสร้างบุญบารมี ได้อย่างไรนอกจากนับถือศีลห้าแล้วเจ้าค่ะ
อยากจะทำบุญแต่ไม่มีเงินจะทำบุญ ถามว่าเราเนี่ยจะมีวิธีสร้างบุญยังไงบ้าง ได้ วิธีจะสร้างบุญนะมีเยอะ แต่ก่อนอื่น ทำความเข้าใจอย่างนี้ซะก่อนว่า บุญน่ะ เขาเอามาทำอะไร ถ้าบุญรู้ว่าบุญน่ะเขาเอามาทำอะไรแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าวิธีสร้างบุญน่ะมันมีช่องทางอยู่เยอะเลย บุญ เป็นธาตุกายสิทธิ์ประเภทหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วน่ะ มันมีฤทธิ์ ฤทธิ์ทำให้ใจเนี่ยทั้งผ่องด้วยทั้งใส ด้วย แถมชุ่มชื่นเบิกบานอิ่มเอิบอีกต่างหาก ที่อยากได้บุญกันนะเพราะว่าจะเอามาทำให้ใจผ่องใจใสใจอิ่มเอิบเบิกบานนี้เป็นหลักทีเดียว นอกนั้น เอาว่าเป็นของแถม เช่นมีบุญมากๆก็จะทำให้ทำมาค้าขึ้น มีบุญมากๆจะทำให้ยศถาบรรดาศักดิ์บังเกิดขึ้นง่ายขึ้นตรงนี้ขอยกไว้ก่อน เอาว่าบุญน่ะจะเอามาทำให้ใจผ่องใส บุญจากอะไรมั่ง บุญจากการทำทาน ตักบาตรกันตอนเช้าเราก็เคยเห็นเอาละท่านได้บุญแน่ เป็นบุญจากการทำทาน ที่รู้มาอีก เห็นกันมากันตั้งแต่เล็กๆรักษาศีลท่านก็บอกว่าได้บุญ หลวงพ่อก็เคยตั้งปัญหาถาม กับครูบาอาจารย์ตั้งแต่อยู่ชั้น ประถมชั้นมัธยมแล้วว่า รักษาศีลนี่ มันได้บุญยังไงเนี่ย เพราะไม่เห็นได้ทำอะไรท่านอยู่เฉยๆแล้วท่านบอกว่าได้บุญ ถามว่าที่เขาไม่ฆ่าสัตว์คือรักษาศีลข้อที่หนึ่งนะได้บุญตรงไหน อ๋อง่ายๆได้บุญตรงที่ ให้ความปลอดภัยกับชีวิตผู้อื่น เพราะฉะนั้นเข้าใกล้ใคร คนคนนั้นเขาก็ผ่องใส ขึ้นมาเชียวว่าชีวิตเขาปลอดภัยแน่ ตัวของเราเองก็ใจใสทีเดียวว่าไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครแน่ อีตรงนี้บุญเกิดพอเห็นทีเดียว ไม่ลักทรัพย์ ไม่คดไม่โกงใครนี่ศีลข้อที่สอง มันได้บุญตรงไหน อ๋อ ได้บุญก็อีตรงที่ให้ความปลอดภัยอีกเหมือนกัน ให้ความปลอดภัยในทรัพย์สิน ใครมีทรัพย์มีสินเขาก็ห่วงเขาก็กังวลนะกลัวมันจะหมดไปเสียไปหายไป พอมั่นใจว่าเรานี่ไม่โกงไม่ขโมยเท่านั้นน่ะใจเขาใส ขึ้นมาเชียว หมดกังวล เราเองผู้ให้ความปลอดภัยกับเขา คือก็ตั้งใจไว้แล้วทรัพย์สมบัติของใครไม่อยากได้ใครดี ถึงจะมีคุณค่าวิเศษไงไม่สน อย่างนี้เราก็ใจใส ใจผ่องอ้อบุญเกิดตรงนี้เอง เพราะว่า ความโลภมันไม่มาบดบังใจความโกรธมันไม่มาบดบังใจความหลงมันไม่มาบดบังใจแม้ใจมันใสใจมันผ่อง พอรักษาศีลข้อที่สามดีๆคือ ให้ความปลอดภัยต่อคู่ครองของเขา ลูกเขาเมียใครแล้วไม่ไปยุ่งด้วยละ เจ้าของเขาสามีเขาก็หน้าบานใจมันใส เราเองก็ใจใส เพราะไม่ไปข้องแวะกับใคร รักษาศีลข้อที่สี่ เราก็ให้อีกแหละให้อะไร ให้ความจริงใจกับ ทุกคนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ก็มนุษย์นะกังวลเรื่องอะไรนะ ก็กังวลเรื่องความไม่จริงใจกันนะสิ แม้สามีภรรยาพอได้ระแวงกันว่าไม่จริงใจกันเท่านั้นแหละบ้านชักจะระเบิดออกมาแล้ว นี่เรานี่ให้ความจริงใจไม่โกหกใครเลยนี่ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรานี่ใจใส ขึ้นมาเชียวเราก็ยิ่งใจใสหนักเข้าไปเพราะเราเป็นผู้ให้ ยิ่งเรานี่ ไม่กินเหล้าเมายาไม่เผลอสติละ <coughs> ก็สตินะเป็นต้นทางของความดี เมื่อเรานะไม่ไปแตะต้องในสิ่งเหล่านี้ ความไม่มีเวรมีภัยทุกรูปแบบ เกิดขึ้นกับเรา แล้วพร้อมจะแจกความไม่มีเวรไม่มีภัยนี้กับทุกคนที่เข้าใกล้เรา เพราะฉะนั้นพอเรารักษาศีลห้าได้นี่ ทั้งเนื้อทั้งตัวเราเนี่ยเป็นตัวเป็นร่างกายแห่งบุญ เป็นโรงผลิตบุญเคลื่อนที่เลยนะ <coughs> ใครเข้าใกล้เราก็ใจใส ตัวเราเองก็ผลิตบุญเรื่อยไปใจก็ใส เพราะฉะนั้นเอาล่ะ ให้ทานได้ทรัพย์สินสิ่งของ น่ะก็ทำให้ใจใสก็ได้บุญ รักษาศีลก็ให้ความปลอดภัยสารพัดรูปแบบก็ได้บุญ เรายังมีสมบัติขุมอื่นๆอีกเยอะนะ ที่จะเปลี่ยนเป็นบุญน่ะ อะไรมั่ง ความรู้เราถ้าให้ถูกที่ ก็เปลี่ยนเป็นบุญได้ เรี่ยวแรงของเรา ก็สามารถเปลี่ยนเป็นบุญได้ ใครก็จะทำบุญทำทานที่ไหน เราน่ะไม่มีเงินไปทำหรอกงั้น กระโดดพาบเข้าไปไปช่วยเขา ประกอบการบุญการกุศลนั้นๆเอาแรงไปเป็นทาน ช่วยให้งานบุญเขาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเราก็ได้บุญ อย่าว่าแต่โดดเข้าไป เอาเรี่ยวแรงไปทำทาน แม้ อ้าวมีอะไรอีกเอาเสียงของเรานั่นแหละไปทำทานเป็นไงล่ะ ใครเขาจะทำความดีอะไร เราก็เชียร์ไปเลยเพราะมันดีนะพอเชียร์ไปมันเป็นการให้กำลังใจเขาใจเราก็ใสขึ้นพองขึ้น คนได้ยินเสียงเชียร์เขากำลังจะทำดีอยู่แล้วพอได้ยินเสียงเชียร์เขาคึกคักขึ้น เขาก็เลยทำบุญได้ เต็มที่ขึ้นหรือ มีคนมาสนับสนุนให้ทำบุญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเราก็เลย พลอยได้บุญไปด้วยเพราะฉะนั้นแค่เสียงเชียร์นะ ยังได้บุญนะ ถ้าในเสียงเชียร์นั้นน่ะ แถมเอาความรู้ที่เรามีอยู่ไปให้อีกด้วย มันเลยไม่แค่เสียงเชียร์นะ มันกลายเป็นว่าเราให้ธรรมทานไปด้วยอ่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เลยนะ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงเป็นไงล่ะชนะการให้ทั้งปวงคือ ได้บุญเยอะแยะ กว่าทานประเภทอื่นเสียอีก มองภาพนี้ชัดๆแล้วเราจะเห็นว่า ถ้าอย่างนั้น เรามีช่องทางที่จะทำบุญเนี่ยอีกเยอะเลย เห็นใครทำบุญทำทาน ไม่ต้องมากเราไม่มีเวลาเข้าไปช่วย ยกมือสาธุ ขออนุโมทนาในจิตกุศลของท่าน ที่ทำบุญทำทานหรือทำความดีนะยกมือเปล่งวาจาแค่สาธุเท่านั้นนะ บุญก็เกิด ยังไม่พอ วันนี้อยู่คนเดียว เหลียวซ้ายแลขวาไม่รู้จะไปทำทานให้กับใคร ถามตัวเองก็ได้วันนี้น่ะยังมีความคับแค้นใจเมื่อนึกถึงหน้าใครคนใดคนหนึ่งไหม พอนึกได้อ๋อ มีในกอในขอใช่ไหม นึกถึงแกทีไรแล้วมันจะให้ขุ่นใจในเรื่อง ในอดีตอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นโผล่ขึ้นมาเป็นฉาก ก็พายให้อภัยทานทั้งที่นอนอยู่ในบ้านนั่นแหละนั่นก็ยังได้บุญ คนมีปัญญาน่ะ ช่องทางที่จะหาบุญมาใส่ตัว มีมากมายมหาศาลนัก ถ้าเรา อยู่ท่ามกลางมหาชน ยิ่งมีโอกาสจะหาบุญได้มากกว่านี้อีก ไม่รู้จะทำอะไรนี่ วัดพระธรรมกายก็ได้วัดต่างๆก็ได้ เขาต้องการ ผู้มาช่วยงานนะเยอะแยะอย่างวัดพระธรรมกายนี่ ต้องการใคร อ้าวต้องการผู้นำบุญ คือนำข่าววัดเนี่ยว่าทำบุญทำทานอย่างนั้นอย่างนี้ ทำความดีงามอย่างนั้นอย่างนี้ช่วยเอาไปประกาศให้ชาวโลกเขารู้ให้มาสมัครช่วยกันแม้นี้ก็ได้บุญ อ้าวไม่รู้จะทำอะไร งั้นหลับตาภาวนาทำสมาธิของเราไปแม้นี้ก็ได้บุญ หาบุญได้ทุกลมหายใจเข้าออก ทำไงล่ะ ท่านบอกหายใจเข้า ก็นึกถึงความตายมั่ง ไอ้ความโลภความโกรธความหลงความขุ่นมัวในใจมันหมดไป หายใจออกนึกถึงความตายมั่ง แล้วก็เลยจะได้เลิกโลภเลิกโกรธเลิกหลงไป ท่านบอกว่าหายใจเข้าออกอย่างนี้ ไม่ใช่หายใจทิ้งเปล่า หายใจแล้วได้บุญด้วยทั้งเข้าทั้งออกกันแหละ พระที่ห้อยอยู่กับคอก็เหมือนกัน อย่าห้อยเปล่านะลูกนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ยกขึ้นมาพิจารณา จำลักษณะมหาบุรุษของท่านให้ดีแล้วก็อาราธนาให้ท่านเป็นนั่งอยู่กลางท้องที่ศูนย์กลางกายของเรา จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะทำงานการอะไรก็นึกถึงองค์พระนั่นด้วย ถ้าอย่างนั้นไม่ว่าทำงานอะไรไป นอกจากได้งานได้เงินแล้วก็ยังได้บุญต่อไปอีกนั่นแหละ ก่อนจะนอนนะลูกนะ สำรวจตรวจสอบว่าวันนี้ ทำความดีอะไรไว้มั่ง ทำความไม่ดีอะไรไว้มั่ง เป็นการตรวจสอบบัญชีบุญบัญชีบาปประจำวันของเรา ไปพบบัญชีบาปเขาก็สัญญากับตัวเองว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ทำอีกไอ้อย่างเงี้ยมันบาป ส่วนว่าอะไรที่เป็นบุญ สำรวจตรวจสอบแล้วชัดเจนขึ้นแล้ว พรุ่งนี้แล้วก็จะทำต่อ แล้วก็ล้มตัวลงนอน ก่อนจะนอนอาราธนาองค์พระในตัวที่ตั้งเอาไว้เป็นนิมิตตั้งแต่เช้ามานั่นน่ะ หลวงพ่อ ช่วยขยายองค์โตๆหน่อย ลูกขออนุญาตไปนอนอยู่กลางท้องพ่อนั่นแหละ จะนอนอยู่กลางองค์พระ หรือยังนึกขยายองค์พระไม่ออกไม่เป็นไร นอนคืนนี้ นึกถึงองค์พระใสๆเกิดขึ้นที่กลางกาย นึกจนกระทั่งหลับไป หลับอย่างนี้หลับพร้อมกับองค์พระ ถ้าฝันก็ไม่ฝันเรื่องอื่นนะฝันว่าไปเจอพระพุทธเจ้า ฝันว่าไปเจอพระอรหันต์ แม้ในความฝันยังได้บุญเลยคุณอา ทำอย่างนี้ไปทุกวันทุกคืนทุกคืนทุกวัน ทำตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งวันตาย บุญมีให้เราเกิดขึ้นกับเราทั้งหลับทั้งตื่นทั้งยืนเดินนั่งนอนนี่ละคนมีบุญเขาทำกันอย่างนี้
แล้วอีกคำถามหนึ่งนะเจ้าคะการทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ กับการทำทานกับผู้ที่มีความบริสุทธิ์เหมือนกันนะเจ้าค่ะไม่ทราบว่าผลบุญที่ได้รับจะเท่าเทียมกันหรือเปล่าเจ้าค่ะ
คำถามนี่มาแปลกหน่อยนะ ที่ถามกันว่า ทำบุญกับพระที่บริสุทธิ์ จะได้บุญเท่ากับคนที่บริสุทธิ์เหมือนกับพระนี่ ได้ไหม ตรงนี้ขอฝากกับทุกๆคนเลยนะ ว่า คำว่าเนื้อนาบุญในพระพุทธศาสนา หมายถึงพระภิกษุโดยเฉพาะเลยหมายถึง ผู้ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันโดยเฉพาะ ใครที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เต็มที่ เพื่อให้หมดกิเลสเพื่อให้กายวาจาใจ บริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมา คนคนนั้นน่ะท่านเรียกกันว่าเนื้อนาบุญ ซึ่งเอาจริงๆเข้าแล้วผู้ที่จะเป็นเนื้อนาบุญได้อย่างนี้นะก็มีแต่พระภิกษุนั่นแหละ หรือในสมัยพุทธกาลก็มีภิกษุณี ถ้าจะหย่อนลงมาอีกก็เป็นนักบวชที่เป็นสัมมาทิฏฐิ อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าเป็นเนื้อนาบุญ คือถือว่าท่านที่มุ่งความบริสุทธิ์เหล่านี้น่ะ เป็นเหมือนอย่างกับนาที่ปลูกข้าวแต่ว่า ครั้งนี้จะปลูกบุญลงไปแทน ใครจะเป็นคนปลูก ก็ญาติโยมนั่นแหละที่จะมาทำบุญเป็นผู้ปลูก ลงไปในเนื้อนานี้ เมื่อขนาดพระเนี่ยจะปลูกความบริสุทธิ์ขึ้นมาน่ะยังได้ยากแสนยาก แล้วมาถามว่า จะทำบุญกับคนที่บริสุทธิ์เหมือนกับพระนี่ ถ้าเขามีความบริสุทธิ์เหมือนพระจริงๆแล้วก็ ก็ต้องถือว่าเขาเป็นเนื้อนาบุญได้ทีเดียวแต่ว่ามันหาไม่เจอนะโยมนะมันมีแต่ชื่อ ก็เป็นพระอาชีพกันแล้วนะคุณโยมยัง บ่นกันว่าหาพระบริสุทธิ์มาเป็นเนื้อนาบุญได้ยาก แล้วจะไปหาคนบริสุทธิ์ให้ได้เท่ากับพระนี่ มีเด้อ ฝากนะ ว่ามันหายากเกรงว่าจะไม่มี ถ้าจะมีนี่ก็คงจะไปมีเอายุคโน้นมั้ง ยุคที่ได้ชื่อว่าเป็นพระแต่ยุคปลาย ปลายแล้วอย่างอีกนาน คือ แสดงความเป็นพระเพียงแต่ว่ามี ผ้าเหลืองน้อยห้อยหูอะไรทำนองนี้ คือพระในยุคปลายปลายพุทธศาสนา ก็ ความเคร่งครัดก็หย่อนไปตามลำดับลำดับลำดับไปจากอีกกี่ร้อยกี่พันปีข้างหน้าก็ไม่รู้แหละแต่เมื่อถึงยุคหนึ่ง พระ ที่จะฝึกตนตามพระธรรมวินัยน่ะจะค่อย หมดไปหมดไปเพราะตอนท้ายศาสนาแล้ว สภาพของในโลกนี้ไม่เหมาะในการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว ช่วงนั้นน่ะ จะมีพระอยู่ ที่ ศีล227ข้ออย่างเคร่งครัดน่ะคงหาไม่ได้แล้ว ไม่แน่นะแค่มีเนคไทผูกคอว่าเป็นสีเหลืองว่าฉันเป็นพระ ซึ่งตรงนี้ ก็ต้องถือว่า ท่านที่ประกาศตัวเป็นพระเหล่านั้นน่ะไม่ใช่พระแท้ๆซะแล้ว ความบริสุทธิ์ของท่านก็คง ไม่ใช่คงละมันไม่ได้ละ ตรงนั้นล่ะ ความบริสุทธิ์ของท่านก็คงเทียบได้เท่ากับความบริสุทธิ์ของชาวโลกเขาเท่านั้นถ้าอย่างนี้ เอาพระประเภทนั้นคือพระปลายยุคของพระพุทธศาสนามาเทียบกับ คนนะซึ่งใกล้เคียงกันถ้าอย่างนั้นแล้วก็ใครไปทำบุญกับท่านเหล่านั้นมันคงจะได้บุญพอๆกันกับคนที่เขาตั้งใจปฏิบัติธรรมกัน เพราะว่าพระกับคนยุคนั้น มีสภาพใกล้เคียงกันเต็มที เหมือนอะไร เหมือนอย่างปัจจุบันนี่แหละ ในบางประเทศ ในบางประเทศพระในประเทศนั้นๆน่ะ ท่านประกาศตัวว่าท่านเป็นพระภิกษุ แต่ไปดูแล้วปรากฏว่าท่านก็มีลูกมีเมียน่ะนะ แต่ท่านก็ว่าท่านเป็นพระ ถ้าในสายตาของพระภิกษุในประเทศไทย ที่ถือเคร่งครัดตามพระธรรมวินัยเราว่าท่านไม่ใช่พระ แต่ว่า ประชาชนชาวพุทธในประเทศนั้นๆก็ยังถือว่าท่านเหล่านั้น ยังเป็นพระอยู่ ในกรณีอย่างนี้ ทำบุญกับพระภิกษุประเภทนั้น ก็ทำบุญทำทานกับชาวบ้านที่ตั้งใจทำความดีในประเทศนั้น ซึ่งเอาจริงๆเข้าศีลเขาคงพอๆกันนะ ถ้าอย่างนั้นก็พอได้บุญกันพอๆกันอาจจะเป็นไปได้ แต่ในกรณีที่พระท่านตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมกันจริงๆจังๆตามคำปฏิญาณที่ให้เอาไว้ตั้งแต่วันบวชนั่นน่ะ ปฏิญาณไว้กับพระอุปัชฌาย์ ปฏิญาณไว้กับพระประธานในโบสถ์นั่นน่ะบอกว่าที่มาบวชเนี่ย เพื่อมุ่งจะทำพระนิพพานให้แจ้งนะไม่จะมาทำอย่างอื่น บวชนี่มากำจัดกิเลสให้หมดนะกายวาจาใจจะได้บริสุทธิ์ บวชนี่นะเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันนะ บวชอย่างนี้นะเป็นเนื้อนาบุญ 100% เพราะฉะนั้นถ้าใครมาทำบุญกับท่านนะ บุญนี้มหาศาลจะนับจะประมาณกันไม่หวัดไหว อย่าเอาท่านประเภทนี้ ไปเปรียบกับคนทั่วไปเลย เพราะว่ามันเปรียบกันไม่ได้ แต่ว่า ถ้าจะไปเปรียบโน่นโน่นยุคปลายพระพุทธศาสนาโน้นนะ ส่วนจะมาถึงเมื่อไหร่ ยุคนั้นน่ะอาตมาไม่ทราบ แต่ว่าในบางประเทศมันได้ถึงในยุคประเภทนี้ในประเทศของเขาแล้ว ก็ ขอฝากเป็นข้อคิดสองประการคือ ในขณะที่ ประเทศไทยเราขณะนี้น่ะ ยังมีพระที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันอย่าง จริงๆจังๆอยู่ไม่น้อยเลย เราจะไม่พูดถึงผู้ที่เขามาบวชชั่วคราวหรือว่าบวชตามประเพณี ตรงนั้นวางทิ้งไปก่อน เอาว่าพระในประเทศไทยนี้ ที่ตั้งใจจะถางทางไปพระนิพพานน่ะยังมีอยู่อีกไม่น้อย ท่านเหล่านี้น่ะเป็นเนื้อนาบุญอันแท้จริงของพวกเรา รีบไปทำบุญทำทานกับท่านเถอะ ก่อนที่เนื้อนาบุญเหล่านี้ จะถูกสภาพการเมืองบ้าง จะถูกสภาพเศรษฐกิจบ้าง มาบีบมาคั้นจนกระทั่งร่อยหรอลงไปทุกวันทุกวัน ตอนนั้นน่ะเมื่อถึงคราวอยากจะทำบุญทำทานกับท่าน ก็พอดีท่านไม่อยู่ให้ทำบุญทำทานซะแล้ว แล้วเราจะได้บุญได้กุศล จากไหนกันล่ะนั่นประการหนึ่งประการที่สอง ถ้า ในฐานะที่เราเป็นฆราวาส รู้แล้วว่าเนื้อนาบุญเป็นยังไง ก็มีทางเลือกให้สองทาง คือ เอาเถอะ ตั้งใจทำตัวเองนั่นแหละ รักษาศีลตามเพศของตัวเองคืออย่างน้อยศีลห้าในวันธรรมดา ศีลแปดในวันพระ แล้วตั้งใจทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ เมื่อเรามีความบริสุทธิ์อย่างนี้ จะไปทำบุญทำทานกับพระ รูปไหนๆที่ท่านตั้งใจประพฤติปฏิบัติชอบแล้วเราก็ เราได้บุญเต็มที่แน่ๆเลย ไม่ต้องสงสัย และประการที่สอง เมื่อรัก พระพุทธศาสนากันจริงๆแล้ว โดยเฉพาะคุณโยมผู้ชาย ท่านรักพระพุทธศาสนาจริง อยากจะเห็นพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง แล้วตัวเองก็ไม่มีภาระทางโลกหนักหนาสาหัสกันเกินไป มา ภาคฤดูร้อนปีนี้หรือพรรษาที่จะถึงเนี่ย มาบวชด้วยกันนี่นะแล้วไม่ต้องไปหาเนื้อนาบุญที่ไหนแล้วไปทำบุญ มาเป็นเนื้อนาบุญให้ชาวโลกกันซะเองมาอยู่วัดเดียวกับหลวงพ่อนี่ก็ได้หลวงพ่อรออยู่นะ
ค่ะต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านในวันนี้มากที่มาร่วมรายการกับเรานะคะทำให้เราได้แง่คิดและมุมมองดีๆเอาไว้ใช้ปฏิบัติตัวมากมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราค่ะเวลาในวันนี้ก็หมดลงอีกแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการหลวงพ่อตอบปัญหาได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ทางสถานีดาวธรรมนะคะ ส่วนอาทิตย์หน้าจะเป็นคำถามอะไรนั้นรับรองว่าต้องน่าสนใจเหมือนเช่นเคยค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีปัญหาหรือข้อสงสัยอยากจะกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ส่งคำถามของท่านเข้ามาได้ค่ะตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสิปางบุญแต่งขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ